สวัสดีเช้าของ วันที่36 วัน ก็ลอกนิดหน่อย ลอกในตรงจุดที่ตอนแรกอะเราอะไม่คิดว่ามันอะ จะลอกอะไรเงี้ยตอนนี้มันลอกแล้วนะ ก็คือตรงนี้ อันเนี้ยมีแนวโน้มว่าจะลอกก็ดีใจ เนี่ย เพราะว่าล้างหน้าออกมาแล้วมันแข็งๆไง มันแบบเหมือนประมาณว่า มันมีความรู้สึกว่ามันตึงๆ ตึงๆงั้นก็แสดงว่ามันอะจะลอก ก็ดีใจแหละเดี๋ยวรอดูว่ามันจะยังไงอะไรเงี้ย นี่มันก็ลอกต่อเนื่อง เมื่อวานนี้ ถามผู้เชี่ยวชาญให้แน่ใจเรื่องไอ้เซรั่มไฮยาลูรอนิกไอ้ HA ว่าใช้ตอนไหนคะอะไรเงี้ยเขาก็ได้คำตอบมาเขาบอกว่า ถ้าคุณยังใช้ cosmelan 2 อยู่เนี่ย ไม่ว่าจะยังไงคุณต้องลงครีม cosmelan ก่อนเสมอ เพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะให้ครีมเนี่ยซึมลงไปลึกก่อน ไม่อยากให้มีอะไรมากั้นครีมของเขา ให้มันลงไปก่อนเพื่อที่จะให้มันเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เราก็ อ้าว อย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าไอ้เซรั่มที่เราจะลงไปทีหลังเนี่ย มันก็ไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มที่ดิ จริงปะเพราะว่าการใช้ไฮยาลูรอนิก การใช้HA เนี่ย มันจะต้องใช้ตอนที่หน้าเนี่ย เปียกๆชุ่มๆอยู่ ไม่ใช่เปียกน้ำก็คือแบบซับปุ๊บแล้วมันยังชุ่มๆอยู่เงี้ย คือทาลงไป มันก็จะได้เก็บความชุ่มชื่น คือทำงานได้ร้อยแน่นอนเต็มที่ แต่คราวนี้กลายเป็นว่า เฮ้ย เชียร์เราซื้อ แต่กลับกลายเป็นว่า เอามาทาหลัง cosmelan เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราจะไม่ทา คือซื้อสั่งมาแล้วของถึงแล้ว แต่ว่าเราจะไม่ทา เราจะทาตอน 4 เดือนไปแล้ว เพราะเราอยากได้ให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ก็คือตอนนี้ต่อให้ไม่ได้ใช้HA ของมัน คือเรามองว่าหน้าเราไม่ได้แห้งขนาดนั้น มันชุ่มชื่นแล้วอะมันมีความรู้สึกเราโปะไอ้ครีมบำรุง มันก็ชุ่มชื่นแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ มันก็ได้นี่อะไรเงี้ยก็กะว่าเดี๋ยวค่อยใช้ตอนที่อาจจะถอย recovery ตอน 4 เดือน แล้วก็ใช้ครีมบำรุง แล้วก็ใช้ตัว Hyaluronic เขา ไอตัว HA อ่ะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยว ค่อยว่ากัน แต่ว่าคือมาบอกให้ใช้หลังจาก cosmelan เนี่ย มันมีความรู้สึกมัน มันไม่น่าใช่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเซรั่มแล้ว cosmelan มันเนื้อมันไม่ได้ละเอียดถึงขนาดว่า ทาปุ๊บแล้วซึมเลยไง มันใช้เวลาโห20 นาทีอะกว่าจะมาส่องอีกที อ๋อคงซึมแล้วล่ะ เพราะว่าเราจะมีความรู้สึกเหมือนมันมี เหมือนมันเป็นเนียนๆแป้งๆหรืออะไรอย่างเงี้ย คืออยู่กับหน้าเรา คือคิดว่ามันน่าจะซึมแล้วนะลักษณะนั้น ก็เลยทาครีมอื่นๆไป ก็ต้องทาครีมอื่นไปตาม แต่ว่าบางทีอ่ะมันก็เหมือนมันมีความรู้สึกมันเป็นคราบๆอยู่อ่ะ เหมือนมัน ไม่ได้ซึมหมดอ่ะ มันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ มันไม่ได้ขนาดว่าเฮ้ยแบบซึมลงไปเลยแล้วไม่เหลืออะไรเลย มันก็ยังมีอยู่เหมือน มันหนาๆหนักๆนั่นแหละ ก็เลยแบบ งั้นก็ไม่ใช้อะไรเงี้ย ก็จะใช้แค่ cosmelan มันก่อน 3 เดือนครบ แล้วเดือนที่ 4 เราค่อยใช้ เพราะว่าเดือนที่ 4 เราไม่ต้องใช้ cosmelan ตอนเช้าแล้วใช่ป่ะ เราใช้แค่ตอนเย็น ก็เลยกะว่าจะเป็นแบบนั้น วันนี้ก็อย่างนี้อาจอันนี้กล้องหลังไง อาจจะมีสั่นดึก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 บ้าง เพราะว่าไม่ได้เอาอะไร มาวาง ก็ประมาณนี้เด้อให้ดู 36 วัน ก็ยังลองอยู่ อันนี้ก็ยังรอยเกาก็รักษากันต่อไป แต่ก็มีแนวโน้ม เพราะว่าจับดูแล้วเนี่ยมันเป็นสะเก็ดละ เป็นสะเก็ด ก็น่าจะลอกอีก น่ะ คงลอกแหละ นั่นน่ะ อีกไม่กี่วันอะไรเงี้ย นี่ก็ดำ นี่ก็ดำ ก็ดำแล้วก็ตึงนิดๆตอนล้างก็แสดงว่ากำลังจะลอก คือไม่รู้เมื่อไหร่ แต่คิดว่ามันน่าจะลอก เพราะว่าเราก็เริ่มที่จะ ทาครีมตรงนี้ แล้วเงี้ยทา อะไรเงี้ยเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะยังไงนะ วันนี้ก็เอาแค่นี้ 36 วัน ไม่ได้มีอะไรอัปเดตเยอะแยะมากมาย เพราะว่าคิดว่ามันก็ 30 กว่าวันแล้ว อันไหนที่มันยังไม่ลอกมันก็จะเริ่มลอกแล้วบางคนอ่ะไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวมันก็คงลอกหมดแหละ แค่ว่าเราก็ไปเน้นมัน นะ อันนี้ก็มันก็คงได้ไม่เยอะมากกว่านี้แล้วล่ะ เพราะเป็นกระลึกเราก็เข้าใจ โอเค ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้ะ